ทะเลเดือดอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม เมื่อพีท ทองเจือ พระเอกตลอดกาล โพสต์ภาพภรรยาสุดที่รัก เจ็ง วิไลลักษณ์ ในลุคทูพีซสุดแซ่บกลางไอจี งานนี้เล่นเอาแฟนคลับแทบลืมหายใจ เพราะความสวยเป๊ะ หน้าเด็ก หุ่นปัง จนหลายคนถึงกับขยี้ตาแรง คอมเมนต์กันสนั่นว่า นี่แม่หรือเพื่อนลูกกันแน่ ภาพดังกล่าวเป็นช็อตที่แม่เจ็งนั่งโพสท่าอยู่ริมชายหาดในชุดว่ายน้ำทูพีซ โชว์รูปร่างเฟิร์มทุกองศา แถมผิวออร่าจับจนทะเลแทบลุกเป็นไฟ บรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ เช่น นึกว่าเพื่อนลูก แม่ยังไงให้ดูเหมือนน้องสาวลูกแบบนี้คะ ทะเลร้อนเพราะคนนี้เลย ต้องบอกเลยว่าเจ็ง วิไลลักษณ์ยืนหนึ่งเรื่องการดูแลตัวเอง ทั้งออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินอาหารสุขภาพ และรักษาทัศนคติให้สดใส ทำให้เธอยังดูเป๊ะเหมือนสาววัย ยี่สิบ ต้นๆ แม้จะเป็นคุณแม่ลูกสามแล้วก็ตาม นอกจากนี้เวลาปรากฏตัวพร้อมกับลูกสาวทั้งสองคน น้องเซย่าและน้องมิย่าก็ยิ่งสร้างความฮือฮา เพราะแม่ลูกบ้านนี้แต่งตัวแมทช์กันสุดๆ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม และสไตล์ที่ดูคล้ายกันราวกับพี่สาวน้องสาว เรียกได้ว่าบ้านทองเจือคือหนึ่งในครอบครัวดาราที่แซ่บสดใสและคูลที่สุดในวงการเลยก็ว่าได้ค่ะ